สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาพบกับน้องไอซ์แล้วค่ะ พามากินไอติม ไอติมแซ่บ พามากินไอติมอยู่ห้องแต่งตัวพี่น้อง จะขึ้นมาเก็บเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่ว่าจะไปกูนนะคะ นะกองเอเลดอยู่พี่น้องค่ะ กำลังจะเลือกเสื้อผ้าไปกูนพี่น้องไปแคมปิ้ง เบิ่งมันนี่มัดผมทรงจุกจักหน่อยนึงเด้อ กินไอติมค่ะ ฝนเพิ่งจะตกพี่น้อง อืม ฝนตกเพิ่งหยุดตะเกียเนี่ย ตกไปปล่อยๆช่วงนี้คน คนออกเรือหาปลากันหลายค่ะ เพราะว่า ปลาแมคเคอเรลเริ่มมาแล้วพี่น้อง ปลาแมคเคอเรลเริ่มกลับมาแล้วเพราะว่าอากาศ อากาศมันอุ่นขึ้นค่ะ ปลาแมคเคอเรลบ่มักอากาศหนาว เมื่อวานสาวไทยกับแฟนก็ได้ได้มาโตหนึ่ง โตใหญ่อยู่เท่าแขนเนาะ ท้องลำทำลำ ออกหาปลากัน สบายดีกันมั้จ้ะทั้งบ้าน เย็นแขว มากินไอติมกับไอ้นาง อืมอีนางนางเสียวแขวไหมจ๊ะ เขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนยาสีฟันอยู่ เมื่อเช้านี่แดดออก แดดจ้าและอากาศดีมากเลยเมื่อเช้านะ แต่ตอนนี้ครึ้มแล้วเพราะว่าฝนตก มืดบ่น้อ เห็นเรือบ่ เรือหาปลากัน นั่งขึ้นมานอร์เวย์นี่ก็ เดือนนี้เดือนที่ห้าแม่นบ่ก็ขึ้นมาได้ประมาณจะหกเดือนแล้วค่ะ จะหกเดือนแล้วยังบ่ทันได้เรียนภาษาอยู่พี่น้องเพราะว่าวีซาตัวใหม่ยังบ่ทันได้ ก็คงคิดว่าสิได้ตอนกลับกลับมาจากกุนนั่นแหละค่ะเพราะว่าจะไปกุนสองเดือนครึ่ง จะไปเดือนหกเดือนเจ็ด กลับมาเดือนที่แปดประมาณกลางๆเดือน ส่วนสามีก็จะไปฉีดวัคซีนอีกเข็มที่สองประมาณ อาทิตย์นี้แหละค่ะแต่ยังบ่มั่นใจว่ามื้อไหน ว่าวันจันทร์กับวันอังคารล่ะมั้ง คิดว่า อืมไอติมแซ่บ ไปซื้อมาเป็นกล่องเลย มันลดราคา อืม ยังมักกินไอติมแบบเนี้ย ถ้าแบบรสรสช็อกโกแลต อืม อืมเหี่ยว เบิ่งนกมันบินบินเด่นกัน เห็นเรือบ่จ้ะ เรือเขาจะ ค่อยๆขับ เพราะว่าเขาปล่อยเบ็ดลง พอปล่อยเบ็ดลงแล้วเขาก็จะค่อยๆขับเรือแล้วก็เรือแล้วก็จะลากเบ็ดไป ลากเบ็ดไปค่อยๆ นี่คือวิธีหาปลาจ้ะ วิธีตกปลา <laughs> เห็นบ่ ตอนนี้นางไปตกปลากับแฟนนี่นางก็ แบบนี้แหละค่ะ ค่อยๆขับเรือไป แล้วก็ปล่อยเบ็ดไปนำ มันจั่งจิ มันจั่งจิได้ปลา โทรศัพท์มันปรับแสงบ่ทันพี่น้อง <laughs> ถ้าคลิปนี้ก็มาทักทายค่ะ มากินไอติมอ่างซื่อพี่น้อง น้ำแดง เป็น soft soft drink ค่ะ เป็นน้ำอ่า คล้ายๆน้ำเฮลบอยแหละพี่น้อง มาผสมน้ำเอา แซ่บ อีนางกินน้ำก๊อกค่ะ น้ำก๊อก อยู่เมืองนอกมันกินเขากินน้ำก๊อกกันเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเขาสะอาด แต่บางบางบางพื้นที่บางหมู่บ้านอะคันว่าอยู่นอกเมืองอะ สักหน่อยแบบอยู่ตามเขาตามอิหยังแบบเนี้ย น้ำประปาเขาบ่ได้ใช้น้ำประปา บางทีน้ำประปามันไปบ่ถึงจั่งซี้เขาเจาะน้ำเอา เจาะน้ำเจาะน้ำกินเอง เจาะน้ำใช้เอง น้ำมันก็จะ ทรงแบบว่าขุ่นๆสักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าก็กินได้กินได้ แต่คันว่าขุ่นหลายก็บ่กินเนาะจ้ะเนาะ ขุ่นหลายคันว่าช่วงฝนตกจั่งซี้ช่วงฝนตกมันก็จะขุ่นหลายเนาะ ก็บ่บ่บ่กินน้ำจากก๊อก ก็จะไปซื้อน้ำเอารึรึบ่ก็จะเอาเอาแกลลอน ออกไปเอาน้ำข้างนอก เอาแบบพวกตามปั๊มน้ำมงปั๊มน้ำมันจั่งซี้เขาก็จะมีน้ำให้ให้เปิดเนาะ เนาะจ้ะเพราะว่าน้ำทุกที่กินกินจากก๊อกได้จ้ะคันแต่คันว่าอยู่นอกเมืองก็ เขาคันว่าเป็นพื้นที่ที่เจาะน้ำกินเองนี่คันว่าฝนตกนี่มันมันก็จะขุ่นขุ่นก็บ่กิน บางทีขุ่นหลายๆก็ซักผ้าบ่ได้พี่น้องเสื้อผ้าสีขาวนี่เหลืองเบิด <laughs> ค่ะ คันว่าฝนบ่ตกนี่มันก็จะ ใสอยู่แต่ก็บ่ได้แต่ก็บ่ถึงกับแบบว่าใสแบบใสเหมือนน้ำเหมือนน้ำปกตินะ มันก็จะมีแบบเหลืองๆแหน่สักหน่อยน่ะจ้ะ ถ้าคลิปนี้ก็มาทักทายเนาะจ้ะเนาะมากินไอติมอ่างซื่อๆ เดี๋ยวอีนางจะเก็บผ้าละเก็บผ้าเข้ากระเป๋า เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมอีนางค่ะ อีนางก็เว้าบ่เก่งดอกค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็อยากจะเว้าอยากจะมาทักทายพี่น้องอะนะเบิ่งเถอะอีนางอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแต่น้ำหนัก น้ำหนักคือเก่าอยู่น้ำหนักหกสิบห้า น้ำหนักบ่ขึ้น แต่ว่าตัวน่ะมันบวมขึ้น เพราะว่ามักกินข้าวตอนคืน เมื่อคืนนี้ก็ลอยลงมากินข้าวแล้วพี่น้องตีสี่ข้าว <laughs> นอนบ่หลับ ตีเอ่อกินข้าวกับไอ้อิหยังวะ น้ำพริกปลาแดก จอมปลาจอมบ่แม่นปลาจอม แจ่วบอง เออ แจ่วบอง กับฮอทดอกลอยลอยลอยลงมากินแล้วก็ขึ้นไปนอน <laughs> พี่น้อง อ่า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ช่องครัวไทยนอร์เวย์ก็เพิ่งเปิดช่องใหม่นะจ๊ะเนาะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อค่ะเด้อขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามอีนางค่ะ บ๊ายบาย